มันแชบกว่าลาบงัวบ่ละผู้สาวใหม่เธอนั้นลีลาท่าทาง มันก็คือเฮาจักหน่อยอยู่บ่ <laughs> กับสักได้สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khouanxai Channel เปิดมาเจอกันคลิปนี้ก็คือเฮาก็สิพาทุกคน มาลงครัวคือเก่าจ้า เนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกดินลงเรื่อยหลายวันบ่เว้นว่าง เอ๊ะขอฮู้ไว้สักวันจะสิว่าหยังต่อไป <laughs> นั่นแหละจ้า ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กินนั่นก็คือ ลาบซี้นงัวนั่นเอง นั่นล่ะจังถามว่า ผู้สาวใหม่อ่ะ มันแซ่บสำหรับงัวอยู่บ่ถ้าแซ่บก็กินต่อไปนะถ้าบ่แซ่บก็มากินลาบงัวนำเฮาก็ได้จ้า อันนี้ก็สิแม่นซี้นงัวน้อยสดๆใหม่ๆซื้อมาจาก ตลาดนะคะบ่ได้ไปจกมาตั้งแต่ท้องงัวเด้ <laughs> สิได้เพี้ยมานำแล้วก็เลือดมานำแต่ว่าเลือดนี่สิบ่ใส่สิใส่แต่เพี้ยเดี๋ยวสิเฮ็ด ก้อยแบบลาวๆหรือว่า ลาบที่ทางฝั่งไทยเอิ้นกัน แต่ว่าทางฝั่งลาวเขาเอิ้นว่าก้อยจ้า โอเคเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปจัดการเฮ็ด ก้อยงัวนะคะนี่ มันแชบกว่าลาบงัวอยู่บ่ผู้สาวใหม่เธอนั้นลีลาท่าทางมันก็คือเฮาจักหน่อยอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวเราก็สิมาทำการดังไฟ เพราะว่าเราสิปิ้งเอาเด้ ซี้นที่เฮ็ดก้อยมันปิ้งเอามันจั่งแซ่บ มันต้องปิ้งจากเตาถ่าน บรรยากาศก็ฝนย้อยปอกแป๊กปอกแป๊ก พายุมันเข้าช่วงนี้ฝนก็เลยว่าตกซุมื้อ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วที่ฝนตก มื้อวานนี้ไปตลาดไปซื้อเอาซี้นงัวนั่นล่ะมา ไปตลาดก็ฝนก็ตกส่ำนี้ล่ะ ไปหาซื้อของแล้วบัดทีนี้ ซื้อของก็ฟ้าวจอดมาแล้วย้านฝนตก มาฮอดเรือนฝนก็นำลงมาเพราะว่าอันลืมซี้นที่ซื้ออ้าย กลับไปอีก <laughs> ฝนก็ตกแรงแท้แรงว่าไปนำไอ้ซี้นตอนนั้น <laughs> เพราะว่าสิมาเฮ็ดลาบกินเนาะ มันเป็นจั่งซั้นว่ะ <laughs> เพราะว่าหิ้วแต่ผักมาเพราะว่าถิ้มซี้น <laughs> บ่มีถ่านไฟดอก ดังฟืนเอาให้มันเป็นถ่านแล้วจั่งปิ้ง คราวเดียว มันติด มันแชบกว่าลาบงัวบ่ละผู้สาวใหม่เธอนั้นลีลาท่าทางมันก็คือเฮาอยู่ <laughs> คือสิแซ่บแล้วล่ะสักวันเด้อ <laughs> ก็นั่นล่ะคันแซ่บก็กินต่อคันบ่แซ่บก็มากินลาบงัวนำเราเด้อ อยู่ ทางบ้านเฮานี่บรรยากาศครึกครื้นขนาดเพราะว่าเขาเจ้ามาหาปลากันตั้งแต่ช่วงที่ฝนมา พู้นละ อาทิตย์ที่แล้วเขาเจ้าก็สิแบบ ขี่เข้าขี่ออกเพราะว่า <laughs> ท่าปลาอยู่หั้นเดะเนาะ <laughs> ม่วนขนาดเบิ่งเขาเจ้าเอาเบ็ดเอาเรือลากลงไปตึกทึกนึกนอง อ้าวเดี๋ยวถ่าให้มันเป็นถ่านแล้วก็สิปิ้งจ้า ส่วนว่าเครื่องใน ที่ไหลมานั่นแหละหน่อยหนึ่ง ก็สิต้มแล้วก็ซอยๆใส่กับก้อย เครื่องในก็ซื้อมาหน่อยหนึ่งซื้อมารวมๆกันนั่นล่ะ เบิดหั้นก็ซื้อ130 บาท เขาจะว่างัวน้อยงัวใหม่ๆงัวอ่อนๆ <laughs> นี่ๆๆมองเสือฮ้องไห้ <laughs> ก็อยากถามแม่ค้าอยู่ว่าตกลง งัวฮ้องไห้หรือว่าเสือฮ้องไห้ <laughs> ย้านแม่ค้าแบบ นะ ประมาณนี้จ้าเดี๋ยวถามมัน ติดจักหน่อยก่อน มันเป็นถ่านพู้นละ ใส่สิหลายๆไว้มันจึงสิ เป็นถ่านหลายๆ ส่วนว่าเพียมันเราก็สิ อ้อให้มันสุกแล้วก็เอาใส่ ก้อยเราจักหน่อย ก็สิชิมเบิ่งก่อนว่ามันขมบ่หรือว่าจั่งใด โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ประมาณนี้ สิย่างให้มันสุกพอดีพอดีบ่ให้มันแห้งเกินไป มันจึงสิเอาเฮ็ดก้อยแซ่บอันนี้ก็หม้องที่มันแบบ มี แนวหยาบๆติดเราก็สิเอือบปิ้ง ก้อยจักหน่อยพอแล้วล่ะสองตอนนี้กินบ่เบิดดอกเพราะมีเครื่องในเดะนี่ เครื่องในก็หลายเติบ กินคนเดียว มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ <laughs> บ่มีคนกินนำก็จั่งซี้ล่ะนะประมาณนี้จ้า เสือร้องไห้ว่าซั้น <laughs> เดี๋ยวมาท่าเบิ่ง ว่ากินไปแล้วสิร้องไห้คือเสืออยู่บ่ สุกเรียบร้อยสำหรับเครื่องในเราสิมีตับแล้วก็มี คันไทนา แล้วก็มี ผ้าขี้ริ้ว <laughs> ประมาณนี้แหละ นี่สุกแล้วก็ซอยเป็นตอนน้อยๆเพื่อที่จะเอาไปผสมกับซี้นที่เราปิ้งไว้นั่นเอง ประมาณนี้จ้า อันนี้ก็สิแม่นผักที่สิใส่ก้อยแล้วก็สิกินกับก้อยเฮา มีผักแพรว ผัก อยู่ลาวเขาเอิ้นผักหอมห่อ อยู่ไทยเอิ้นว่าผักหยังวะลืมละ ลืม <laughs> สะระแหน่สะระแหน่อันนี้สะระแหน่ แล้วก็มีผักหอมป้อมหอมบัว หมักถั่วหมักแตงแล้วก็ ไผกินกับผู้นั้นโหลด <laughs> พริกอ่อน มีผักชีลาวส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวสิไปขุดข่าอ่อนมาใส่ก้อยมันแซ่บเด้ มันต้องมีข่าข่าสูตรทางฝั่งลาว ต้องมีข่าคันเป็น มาเพีย ก้อยพวกก้อยซี้นอิหยังพวกนี้นะมาเพียก็คือเอาซี้นลิบๆมาหมักใส่กับเพียขมๆแล้วก็ทำการปรุงตามรสชาติที่มัก เขาเอิ้นว่ามาเพียแต่ว่าต้องมีข่านำประมาณนั้นล่ะจ้ะ <laughs> จักมันเว้าหยังเนาะสาวขวัญนั่นแหละข้อยก็บ่รู้ว่าข้อยเว้าหยัง <laughs> ฟังได้ก็ฟังฟังบ่ได้ก็ต้องฟังเพราะว่าหลงเข้ามาเบิ่งแล้ว แซ่บ ตับแบบสดขนาดเนี่ยหอมๆ นี่ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ ข่าอ่อนๆพอได้ซอยใส่ให้มันหอม ตอนทำอิฐก็ปิ้งอยู่เตาอยู่เด้อ ปิ้งไปปิ้งมาก็เอาไฟมาลังอยู่ขี้ดินซะ มันจั่งลงไกลๆเตามันสูงหลายเพราะว่าเราบ่มีถ่านหั้นนะ อาศัยถ่านไฟที่มันไหม้จากฟืนมันก็บ่แรงปานใด แล้วจักหน่อยก็สุกแล้วล่ะ น้ำโพนมันก็แซ่บอยู่เดี๋ยวเราก็สิใส่ก้อย แต่มันก็ขมบ่แรงหรอกพอขมพอดีแซ่บ ฮอดขั้นตอนก้อยแล้วบัดทีนี้ เอามาพริกป่นลงไป ข้าวคั่ว แล้วก็ น้ำเพี้ยน้ำโพนลงไป ใส่น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลา ใส่น้ำปลามันหอม ขาดบ่ได้ก็คือ <laughs> ฮู้ติว่าหยังขาดบ่ได้ พอละส่ำนั้น เพราะว่าในปลาแดกมันก็นัวอยู่แล้ว จากนั้นก็คนๆๆให้เข้ากัน เดี๋ยวขอตัวคนก่อนบาดหนึ่ง คนแล้วซิมรสชาติแล้วนัวพอดีแล้ว ก็เอาข่าซอยลงใส่ แล้วก็ผักบัวหัวหอม ประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัวคนอีกก่อน เรียบร้อยจ้า คนผักเข้าไปในเครื่องก้อยเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ หอมหอม โพนคือแซ่บแท้ แบบมันขมพอดีพอดี อันนี้ก็บ่มักขมปานใดนะ เลยว่าอุ้ยมันคือคักแท้วะ นี่ อื้อหือ สวรรค์สัสๆ <laughs> ซี้นมันอ่อนอ่อน มันบ่หยาบ อีกจักคำหนึ่ง บ่มีข้าวเหนียวคือเก่า มันต้องข้าวเหนียวร้อนๆนะ มันจั่งเข้ากันน่ะนะ ก้อยนี่นะ ตุ้ยข้าวเหนียวคักๆ มันจั่งแซ่บ แต่ก็อย่าดอก ช่วงคนมันหิวกินหยังก็แซ่บ ข้าวหยังก็แล้วแต่ <laughs> แซ่บอีหลีเด้อ คือจั่งว่ามันแบบอ่อนนวลใส่กันเบิด คือจั่งว่าแซ่บแซ่บนี่จ้า แล้วสิเว้าสู่ฟัง ไปอยู่เชียงใหม่ อยู่มาก็ได้ปีกว่าๆ ก็คิดอยากกินไอ้ซี้นงัวนี่แหละ ก็เลยไปซื้อมาว่าสิเฮ็ดก้อยแซ่บๆ กินว่าซั่น ซื้อมาก็มาปิ้ง อย่างคักเลยแหละ ซี้นมันแข็งแข็ง มันคือซี้นควายนั่นเอง ก็เลยแบบ พออยู่แถวนั้นน่ะ เขากินแต่ซี้นควาย เวลาเขาเฮ็ดลู่เฮ็ดหล้านะ เขาก็สิฟักมุ่นๆ ประมาณนั้นแหละ มันก็บ่หยาบ แต่ว่าเฮาแบบอยากกินอารมณ์ประมาณนี้นะ ก็เลยว่า บ่คักคืออยู่แถวบ้านเฮานะ <laughs> แต่ว่าตอนเมือบ้านนะ เมือลาวอะ แม่ลาวก็เฮ็ดสู่กินเด้ ลาวแฮ่งเฮ็ดมาเพียพุ้นนะ <laughs> ว่าสิเฮ็ดน้อยเดียวบักได้หลายหนึ่ง กินบ่เบิดดอกเด้อ แล้วสิใส่ตู้เย็นไว้ กินมื้อต่อไป